กิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย ประชุมเตรียมความพร้อมการจัดงานกาชาดอำเภอเกาะสมุย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมชั้น สาม ที่ว่าการอำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี นางถนอมศรีรัตนรักษ์ นายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย นางสาววาสนาบรมธนรัตน์ นางเจียมจิตพรหมเกาะ นางสาววิมลมาศตันวิมล รองนายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย พร้อมด้วยสมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย ประชุมร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อสรุปการจัดงานกาชาดอำเภอเกาะสมุย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยที่ประชุมได้หารือในเรื่องของการกำหนดรูปแบบแนวทางการจัดงาน การอำนวยความสะดวกด้านการจราจร จัดให้มีเจ้าหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยภายในบริเวณงาน มีหน่วยปฐมพยาบาลประจำกองอำนวยการ บุคลากรทางการแพทย์และเวชภัณฑ์ต่างๆ รวมทั้งจัดเจ้าหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัยสถานที่ บริเวณสถานที่การจัดงาน เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่มาร่วมงาน นางถนอมศรีรัตนรักษ์ นายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุยกล่าวว่า การจัดงานกาชาดอำเภอเกาะสมุยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้กำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน จนถึงวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณลานจอดรถท่าเทียบเรือหน้าทอน ซึ่งได้กำหนดพิธีเปิดงานด้วยขบวนพาเหรดชุดผ้าไทย ตามด้วยขบวนวงดุริยางค์ โดยขบวนเริ่มออกจากวัดแจ้ง มายังลานจอดรถท่าเทียบเรือหน้าทอนโดยภายในงานกาชาดอำเภอเกาะสมุยปีนี้ได้จัดให้มีการแสดงจากนักเรียนและองค์กรต่างๆ ณ เวทีกลาง ร่วมเสี่ยงโชคกับกิจกรรมนาวากาชาด และร่วมลุ้นรางวัลจากสลากกาชาดที่มีรางวัลมากมาย การจัดงานกาชาดอำเภอเกาะสมุยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเป็นการจัดหารายได้สมทบกองทุนกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย เพื่อช่วยเหลือสังคมในการบรรเทาทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชนที่ประสบความเดือดร้อนจากกรณีต่างๆและยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจพร้อมส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กับอำเภอเกาะสมุยอีกด้วย นางถนอมศรีรัตนรักษ์ นายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย นางสาววาสนาบรมธนรัตน์ นางเจียมจิตพรหมเกาะ รองนายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย ได้มอบรถเข็นวีลแชร์สำหรับผู้ป่วยให้กับเจ้าหน้าที่ นางน้ำเพชรอเนกคณา เจ้าพนักงานสาธารณสุขชำนาญงาน รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเกาะแตน เพื่อนำไปมอบให้กับผู้ป่วยได้ใช้ประโยชน์ต่อไป
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์ สมุย ร้านอาหารมิตรสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน